รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย ฮะ
เดี๋ยวก็ถึง
จะไปไหนเนี่ย
อยากมันอยากสนุกก็ใจเย็น
อยากเปียกอยากเปียกนี่นี่ปืน
เปียกใช่ไหม
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวไปยิงข้างล่าง
รอ แป๊บรอแป๊บ เดี๋ยวจะพาไปเปียกจะพาไปมัน
วันนี้เป็นวันสงกรานต์พอดีเป๊ะเลยนะ
เออ มดดำไปไหนเนี่ย
เออมดดำไม่สบายนี่จะขับไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวจะไปรับคนมาเล่นด้วยเอางี้
จริงไปรับคนมาเล่น
รับใครกัน
เขาอยู่แถวนี้ด้วย
เขาอยู่แถวนี้เขาอยู่แถวนี้
ซอยไหนนี่คุณอาร์ตบ้านที่คุณจะมารับเนี่ยเล่นสงกรานต์
ซอยหน้า ซอยหน้าซอยหน้านี่ไม่ต้องชิดไม่ต้องชิดไม่ต้องชิด
บอกตามพี่ไป
นี่นี่นี่
บอกตามพี่ไป
ฉีดมาฉีดมา
เร็วเร็วบอกตามพี่ไป
ตามพี่ไปตามพี่ไป
ผมพี่
ไปไหนแล้ว
แต่หน่อย
เอา
เรียกน้องเขาหน่อย เออ
ถึงแล้วอ้าว
โอ้โห โอ้โห รีบอะไรขนาดนั้นวะพี่โนม
รีบไปเปล่า
กลัวจะไม่ได้เล่นเนาะ สงกรานต์เนี่ย
นี่เดี๋ยวให้ดูขนอาวุธมาเต็มหลังรถเลย
ไหนดูดิมีอะไรบ้าง
นี่นี่ขนมาเยอะขนมาเยอะ
พอดีเลยอ่ะ
นี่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 
โอ้โห
นี่เดี๋ยวขนได้อีก
โอ้ย
อันนี้ต้องบอก
พอดีเลย
โอ้อ่ะโอ้นี้ไป
เฮ้ย จุของไม่ดีเลยเนาะ
ยังไม่ทันได้เจอแขกรับเชิญก็เปิดฉากสาดใส่กันซะแล้วฝนก็ช่างเป็นใจตกลงมาซะด้วย แต่แม้คุณหนุ่มของเราเนี่ยตอนอยู่ในรถเห็นอวดเก่งอยากจะเล่นอยากจะเปียกไงแอบหลังรถอย่างนั้นล่ะครับ แล้วทีมงานเนี่ยก็ผสมโรงเล่นเต็มเหนียวเลยล่ะครับเก็บกดอะไรกันมาหรือเปล่า
ดูบ้านนู้นดิ พี่หนุ่มยิงบ้านนู้นดิ
เฮ้ยแล้วเราไม่มีแต่ของไม่มีอะไรสู้เลย
เข้ามาในบ้านไหมคะ
เข้ามาในบ้านไหมครับ
เข้ามาในบ้านไหมคะ
โอ้ยยอมยอม ยอม
ยอมยอมยอม
ไปไปไป
ช่วงลัดเลาะรอบบ้าน
ยอม
สวัสดีค่ะ
ยอม
ยอมแพ้บ้านนี้
พร้อมนะ
เออนี่อาวุธเขาใหญ่กว่าเราอ่ะ
เออโอ้ยนี่กะเตรียมอย่างนี้เลยเหรอ กะเล่นอย่างนี้เลยเหรอ
แถวนี้เขาเล่นกันอยู่แล้วเนาะ
ก็เราต้องเตรียมพร้อมค่ะเดี๋ยวใครมาข้าศึกบุก
เดี๋ยวเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วได้ออกไปเล่นเหรอเนี่ย
ก็เราต้อง
ก็อยู่บ้านไง
เออ
อยู่หน้าบ้านไง
ที่แปลกใจที่สุดคือคุณอาร์ตพามาบ้านหลังนี้ตอนที่เราไปจะไม่ใช่หลังนี้
ใช่
ตอนนั้นที่ไปแล้วมีรถเด้งๆได้อะไปอีกหลังนึงนะ
นะ แล้วค่ะหลังนั้นใช่
กี่ปี สามปีสองปี
ไม่ถึง
ใช่ตอนนั้นยังไม่
สามปี
ปีกว่าตอนนี้ยัง
ท้องเลย
ปีกว่าครับ
ไม่มีน้องเลย
ค่ะใกล้ๆ
อ๋อ
ไม่มีน้อง
แต่มันก็ไม่ไกลจากกันเท่าไหร่
อ่าไม่ได้ไกลมาก
อ๋อนี่คือหลังใหม่
หลังใหม่
มา
ใช่ค่ะ
ครับ
ซื้อใหม่อยู่ตรงนี้เลย
เพิ่งย้ายค่ะ
ครับผม เพิ่งย้ายเนี่ย
นี่เหมือนยังไม่เสร็จดีใช่ไหมฮะ
ยังไม่เสร็จดีครับ
ใช่
แต่โหแต่ว่าไปบ้านคุณนี่ไม่เคยเสร็จเลยนะครั้ง
ยังแบบ
ใช่ครับ
ที่แล้วก็บอกว่าจะทำ
คราวที่แล้วที่ถ่ายอะครับก็คือมาถ่ายวันนี้ใช่ไหมเพิ่งเสร็จเมื่อวาน
เออ
<laughs> เหมือนกันวันนี้ครับ
ก็ดีนะคะ เพราะว่ารายการนี้ทำให้เราทำบ้านให้เสร็จ
อ่า
คือ
เออ
มีความกระตือรือร้น
ถ้ามันไม่มีเป้าหมายว่าเออรายการจะมาถ่ายมันก็จะเรื่อยๆ
ใช่
อ่าอ่า
เออ
ใช่ไหม
อ่าอ่า
ทำไมถึงย้ายอ่ะเพราะมีน้องป่ะ
สมาชิกเยอะขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าบ้านหลังนู้นมันเดินมันขึ้นบันได
ขึ้นบันไดเยอะ
อ๋อ
เยอะครับจำได้ไหมครับ
ใช่หลัง
เออบ้านนี้ก็ดีเนอะกว้างกว้างดี
ใช่น้องๆได้มีแบบพื้นที่วิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันอยู่ในหมู่บ้านด้วยก็
อืม ปลอดภั
ปลอดภัย
ปลอดภัยหน่อย
ยใช
ปลอดภัย
บังเอิญ่ว่ามาเจอบ้านนี้ปั๊บแล้วเป็นซอยเดียวกับออฟฟิศไทเทเนียม
อ่า
ก็เดินขี่จักรยานไปออฟฟิศเลยค่ะ
เออ
แล้วก็
อืม
สตูดิโอไทเทก็อยู่ตรงนี้
ดีมาก
ร้านตัดผม
อ่า
เลย
ก็อยู่ตรงนี้คือทุกอย่างมันอยู่ตรงนี้
เอ
อยู่
อะไรอย่างเงี้ย
อ
ใกล้ๆหมดเลย
แต่ดีนะคือแบบพอสมาชิกเขาเยอะขึ้นบ้านนี้ก็ใหญ่ขึ้นถูกไหมฮะใหญ่ขึ้น่เยอะนี่เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ใช ร้อยนิดๆอะค่ะร้อยตารางวา
โอเค
เออ
ใช่โอเค
ใหญ่นะอ๋อ
กำลัง โอเคเลยอ่ะ
เออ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 
อืม มาพูดถึงความน่ารักของลูกกันบ้างดีกว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ตอนนี้ก็หนึ่งขวบประมาณสองเดือน
เออ
ค่ะ
สองเดือนโอ้ยกำลังวิ่งไล่จับกันเลยเนาะ
น่ารัก
โอ้โหวิ่งไล่จับเลยค่ะได้แผลกันเลยทีเดียว
เนอะ เออตอนนี้มีวันนี้มีแผลโชว์
มีแผลโชว์ด้วย
เออเป็นไงต้องปรับตัวไหมต้องปรับตัวไหมเวลาเป็นคุณพ่อคุณแม่
ก็ปรับนะปรับเยอะเหมือนกันคือปรับอย่างแรกก็เรื่องเวลาเนาะก็คือแบบมันต้องแบบเวลาของลูกเป็นหลักก่อน
อืม
อยู่กับลูกพอถึงเวลาที่เขาหลับหรือว่าเป็นเวลาที่เขาพักผ่อนแล้วก็ไปเวลาเราก็ออกไปทำงาน
นานาหยุดงานเลย
นานา ตอนนี้ให้ความสำคัญกับลูกเป็นหลักเลย
แล้วแล้วคุณพ่อเขาต้องออกไปคอนเสิร์ตกลางคืน
คุณพ่อก็เลยสร้างออฟฟิศอยู่ข้างบนเลยค่ะ
อืมก็ทำงานมาที่นี่เลย
ใช่เป็นออฟฟิศที่ทำเสื้อผ้าร้านตัดผมดูแลอะไรเงี้ยก็อยู่ที่นี่เลยแบบจะได้แบบ พอลูกนอนก็อาจขึ้นมาทำงานพอลูกตื่นก็ลงมาเจอลูกได้อะไรเงี้ยค่ะ
เออ
อ่าฮะตอนนั้นที่ไปที่บ้านเนี่ยตอนนั้นยังไม่มีน้องแต่ณวันนี้มีแล้วเห่อไหมคุณเผยบอกคุณพ่อเห่อมากเลย
ค่ะ
เออเลยครับ
สุดๆ
เออ
ก็ลูกเราอะครับ
เลยใช่ไหม เห่อสุดๆเลยใช่ไหมฮะ
ครับก็ เจอหน้าทุกครั้งก็จะหอมอยู่นั่นนะครับหอมไม่หยุดเลยครับทั้งสองคนนะครับ
อื ม
แล้วแล้วลูกชายเขาเหมือนมากเลยอ่ะ
บุคลิกเนาะ
หน้าคือเป็นเวไปเลยดีกว่า
แต่ลูกสาวอ่ะเหมือนนานามาก
ฮะใช่
ลูกสาวน่าเหมือนนานามาก
คือทั้งสองคนแบบหน้าชัดกันไปคนละแบบเลยอ่ะ
แต่เดี๋ยวถ้าแบบไปเอารูปตอนเด็กให้ดูอ่ะจะตรงข้ามนะคะ
เหรอ
ลูกสาวเนี่ยตอนเด็กหน้าเหมือนพ่อมาก
อ๋อเหรอ
ลูกชายเนี่ยพอดูรูปนานาตอนเด็กอ่ะเหมือนนานาแต่ด้วยความที่แบบ character เขาอะเหมือนพ่อลูกสาวเขาก็ character
อืม
เอ
เหมือนนานามันก็เลย
อืม
อ
แบบ
เออก็อาจจะจริงแต่ว่าโอ้โหดูแล้วเป๊ะมากเลยก็ดีเนาะคนละแบบแล้วตอนนี้ทำเสื้อเกี่ยวกับลูกด้วย
เป็นแบบนั้นไป ใช่
ใช่ครับ
ค่ะทำเสื้อผ้าเด็ก
อืมโปรโมทหน่อยเลย
ใช
ครับ
่
ว่าอุดหนุนได้ที่ไหน
แบรนด์ชื่อว่าเด็กเท่ครับ
เด็กเท่ทำไมต้องเป็นเด็กเท่ครับ
ก็เด็กเขาเท่ครับ
อ๋อ
เด็ก
เด็กก็เท่ได้
เด็กเท่ได้ครับ
เห็นที่บอกมีใกล้เคียงกับไทเทด้วย
ก็แต่ก่อนคือเวเขาจะตั้งแสลงคำนี้มาเป็นเด็กเท่อยู่แล้วแบบใครที่แบบ
อ๋อ
อยากแต่งตัวอยากจะแบบนึกขึ้นมาสนุกกับการแต่งตัวอะไรเงี้ยก็มาอยู่เหมือนเป็นเปิดเป็นเป็นชื่อขึ้นมา
อ๋อ
พอวันหนึ่งทำแบรนด์เขาก็เลยบอกเออก็ใช้ชื่อเด็กเท่เห มาเลยมันจะแบบเวลาเขียนมันก็ T A Y มันเหมือนแบบไทเค
เทเหมือนกันเออ
ฮะ โอเคงั้นเอาหอมปากหอมคอก่อนคุณอาร์ต
ฮะ ครับ
มอบของก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าขออนุญาตเข้าไปในบ้านอ่าคุณอาร์ตเชิญครับ
อ่าได้ได้ได้ อ่า ครับผมทางรายการเรามี gift set พรีเมียมครับจากยาสีฟันเดนทิสเต้มามอบให้เอาไว้แปรงก่อนนอนตื่นขึ้นมาลมหายใจได้หอมๆครับ
อ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวพักสักครู่นะฮะแต่ว่ายังช่วงหน้าขอเข้าไปเยี่ยมลูกหน่อย
ได้เลยค่ะตื่นแล้ว
นะครับอ่ะเดี๋ยวกลับมากับตีท้ายครัวครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเห็นไหม
สายเอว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 บี้นะสายเอวเออสายเอวสายเอว
ระหว่างที่คุณทำเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเชิญพี่เลี้ยงสองเด็กสองคนเข้ามาช่วยดูแล
ค่ะ ใช่ใช่ต้องมีพี่เลี้ยงนิดนึงนะคะโอ้โห
สวัสดีค่ะพี่เลี้ยงเขาสวยไปปะเนี่ย